อาจตามคล็อปป์ไปอีก สาม ยุคใหม่ลิเวอร์พูลหลังคล็อปป์และสตาร์ที่อาจอำลา ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ อาจตามคล็อปป์ไปอีก สาม ยุคใหม่ลิเวอร์พูลหลังคล็อปป์และสตาร์ที่อาจอำลา ในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลังจากการประกาศอำลาของเจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่ได้ร่วมเดินทางมากับสโมสรมายาวนานถึง เก้า ปี ดูเหมือนว่าลมหายใจของแอนฟิลด์จะต้องเผชิญกับอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นคือการจากไปของสามนักเตะกำลังสำคัญของทีมในซัมเมอร์นี้ คล็อปป์ที่ได้ยืนยันเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาที่จะอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ ได้ทิ้งคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของลิเวอร์พูล และสิ่งที่ตามมาคือคาดการณ์ว่าโมซาลาห์เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และเฟอร์จิล ฟานไดค์สามสตาร์ของทีมอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ โมซาลาห์ที่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับความนิยมและชื่นชมอย่างสูงในวงการฟุตบอล ด้วยฝีเท้าและความสามารถพิเศษของเขาที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในดาวยิงสูงสุดของพรีเมียร์ลีกกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆ หลังจากที่มีการรายงานว่าเขาเป็นเป้าหมายสำคัญของสโมสรในซาอุดีอาระเบีย เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล ได้พัฒนาฝีเท้าและกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งของเขา อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถและศักยภาพของเขาที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายทีมใหญ่ทั่วยุโรป ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เขาอาจพิจารณาโอกาสใหม่ๆ ที่จะช่วยเขาพัฒนาฝีเท้าและประสบการณ์ในการค้าแข้งต่อไป เฟอร์จิล ฟานไดค์ที่มีบทบาทสำคัญในการกลายเป็นหัวใจหลักของแนวรับลิเวอร์พูลและช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจตัดสินใจย้ายทีมเพื่อค้นหาความท้าทายใหม่ๆ ในช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งของเขา เนื่องจากเขามีอายุมากขึ้น และอาจต้องการประสบการณ์การเล่นในลีกอื่น หรือทีมอื่นก่อนที่จะแขวนสตั๊ด การจากไปของสามนักเตะกำลังสำคัญนี้ นอกเหนือจากการอำลาของเจอร์เก้น คล็อปป์จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูล ทั้งในแง่ของผู้เล่นในสนามและการนำทีม นี่เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับสโมสรที่ต้องมองหาวิธีการเติมเต็มช่องว่างที่เหล่าสตาร์เหล่านี้จะทิ้งไว้ รวมถึงการค้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะนำพาสโมสรไปสู่อนาคต การเสริมทัพและการวางแผนระยะยาวจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความแข็งแกร่งและความสามารถในการแข่งขันของลิเวอร์พูล ทีมสตาฟและบอร์ดบริหารจะต้องทำงานอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหานักเตะที่เหมาะสมและมีคุณภาพเข้ามาเติมเต็ม รวมถึงการสร้างบรรยากาศในทีมและการสื่อสารที่ดีเพื่อรักษาความมั่นคงและสปิริตของทีม ในขณะเดียวกัน การจากไปของนักเตะกำลังสำคัญอาจเปิดโอกาสให้กับนักเตะรุ่นใหม่และนักเตะที่มีอยู่แล้วในทีมได้แสดงศักยภาพและก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำใหม่ การเสียสามสตาร์หลักอาจดูเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวง แต่ในวงการฟุตบอล ทุกความเปลี่ยนแปลงมักนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ การมองหาและเสริมสร้างทัพด้วยนักเตะที่มีความหลากหลายทางเทคนิค และมีความกระหายในชัยชนะอาจช่วยเติมเต็มช่องว่างที่เหลืออยู่ ลิเวอร์พูลจึงต้องวางแผนการเสริมทัพอย่างรอบคอบ โดยมีการพิจารณาถึงสไตล์การเล่น ความต้องการของทีม และการปรับให้เข้ากับระบบและวิธีการเล่นใหม่ ที่ผู้จัดการทีมคนต่อไปอาจนำมาใช้ การสรรหานักเตะที่มีความสามารถและพร้อมจะพัฒนาต่อไป พร้อมทั้งมีความเป็นผู้นำจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมสามารถเดินหน้าต่อไปหลังจากการจากไปของนักเตะกำลังสำคัญ นอกจากนี้การรักษาความมั่นคงของทีมก็เป็นสิ่งสำคัญ ทีมงานสตาฟและผู้เล่นที่มีอยู่จำเป็นต้องรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาและการสร้างสรรค์ เพื่อให้ลิเวอร์พูลสามารถเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างมั่นคง การสร้างทีมที่มีความเข้มแข็งทั้งในและนอกสนามจะช่วยให้สโมสร สามารถนำพาตัวเองผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ การอำลาของเจอร์เก้นคล็อปป์และสามนักเตะกำลังสำคัญไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่สำหรับลิเวอร์พูลที่จะต้องนำมาซึ่งการปรับตัวและการเติบโตใหม่ๆสำหรับทีม การเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตคือสิ่งที่สโมสรต้องทำ โดยการมองหาผู้เล่นที่สามารถเติมเต็มจุดอ่อน และสร้างความแข็งแกร่งใหม่ๆ ให้กับทีม การส่งเสริมนักเตะจากอะคาเดมี่ของตัวเอง หรือการค้นหาดาวรุ่งที่มีศักยภาพจากทั่วทุกมุมโลก ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ลิเวอร์พูลสามารถใช้เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันของทีมในระยะยาว การพัฒนานักเตะจากภายใน และการเสริมสร้างทีมด้วยนักเตะที่มีความมุ่งมั่น และเป็นมืออาชีพจะช่วยให้ลิเวอร์พูลสามารถสร้างทีมที่มีความสามัคคี และมีความรับผิดชอบต่อกันและกัน ในขณะเดียวกัน การค้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีวิสัยทัศน์และสไตล์การเล่นที่เข้ากันได้กับโครงสร้างและปรัชญาของสโมสร ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้จัดการทีมคนใหม่จะต้องสามารถนำพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จในอนาคต พร้อมทั้งสามารถรักษาวัฒนธรรมของสโมสร และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะและแฟนบอล ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์และความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ การจากไปของเจอร์เก้น คล็อปป์และนักเตะกำลังสำคัญอาจสร้างความท้าทายใหม่ๆ แต่ก็เป็นโอกาสให้สโมสรสามารถพัฒนาและก้าวไปสู่อีกหนึ่งยุคสมัยของความสำเร็จ ด้วยการมุ่งมั่นและการทำงานหนัก ลิเวอร์พูลสามารถสร้างเรื่องราวความสำเร็จใหม่ๆ และยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลได้ ทีมงานและผู้เล่นจะต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างและรักษาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการเติบโต รวมถึงการสนับสนุนกันและกันในทุกๆสถานการณ์ การเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตไม่ใช่เพียงแค่การหานักเตะและผู้จัดการทีมใหม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาอะคาเดมี่ และการเน้นย้ำความสำคัญของการมีส่วนร่วมของชุมชนและแฟนบอล การสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับแฟนบอล และการทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวลิเวอร์พูลเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยรักษาและสร้างความมั่นคงให้กับสโมสรในระยะยาว ด้วยการมุ่งมั่นและการทุ่มเทของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ลิเวอร์พูลสามารถนำพาตัวเองผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไปสู่อนาคตที่สดใส การสร้างทีมที่มีความสามัคคีและมุ่งมั่น การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และการทำงานอย่างหนัก จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาความเชื่อและความมุ่งมั่นในวิสัยทัศน์ของสโมสร ไม่ว่าจะเผชิญกับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ลิเวอร์พูลจะต้องยึดมั่นในค่านิยมและปรัชญาของตัวเอง รักษาความเป็นหนึ่งเดียว และแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทาย และก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง การสร้างทีมไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จในระยะสั้นเท่านั้น แต่เป็นการลงทุนและพัฒนาเพื่ออนาคตระยะยาว ด้วยการสนับสนุนจากทุกฝ่าย ทั้งผู้เล่น ทีมงานสตาฟ ผู้จัดการทีม และแฟนบอล ลิเวอร์พูลจะสามารถสร้างเส้นทางใหม่ และเดินหน้าสู่ความสำเร็จอีกครั้งได้ ความท้าทายในการปรับตัว และการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลในการทบทวน และปรับปรุงโครงสร้างของทีม การค้นหาความสดใหม่ และความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงการเสริมสร้างความเข้มแข็งในทุกๆด้าน จะช่วยให้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นสโมสรที่มีความแข็งแกร่ง และสามารถแข่งขันได้ในระดับสูงสุด การสูญเสียสามสตาร์หลัก และผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปป์อาจสร้างผลกระทบในระยะสั้น แต่ด้วยการวางแผนที่ดีและการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ลิเวอร์พูลสามารถผ่านพ้นความท้าทายนี้ไปได้ และกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นผลมาจากความร่วมมือและความมุ่งมั่นของทุกคนในสโมสร ด้วยความเชื่อและความมุ่งมั่นนี้ ลิเวอร์พูลจะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง และสร้างยุคสมัยใหม่ของความสำเร็จอีกครั้ง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ